วันนี้ข้างข้างน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำพริกเครื่องแกงลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้พี่อ้วนอยู่อ่อมปลาไหลใส่แฟงเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมปลาไหลใส่แฟงพี่น้อง น้ำเดือดใส่ลงปลาเลยพี่น้องปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แฟงลงไปพร้อมเลยพี่น้องเลยต้มให้มันสุกเลยพี่น้องเลย พี่ว่าจะปรุงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่แฟงลงไปแล้ว ผงนัวพี่น้อง น้ำปลาร้าสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออ่อมพี่น้อง น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ทำด้วยน้ำปลาเลยพี่น้อง น้ำปลาสักหน่อย เชื่อจะใส่ไอ้ ข้าวคั่วพร้อมเด้อพี่น้องเด้อจัก ช้อนหนึ่ง ลูกโดดเลยพร้อมพี่น้อง อืม อืมเดี๋ยวรอเขาเดือดเดี๋ยว รอเขาเดือดให้ซอสสุกเด้อพี่น้องเด้อที่นี่เด้อ พี่น้องเอ้ยสุกแล้วที่นี่ ย้วน ใส่แมงลักเด้อพี่น้องเลยความหอมลงไปเลยที่นี่ มันจะแซ่บมากเลยที่นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง อ่อมเนื้อปลาไหลพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลย นะพี่น้อง ดูพี่น้องดู แซ่บๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อปลาไหลพี่น้องเลย ตัวใหญ่ๆเลยเป็นโลเลยพี่น้อง สุกแล้วก็เนื้อนิ่มๆแซ่บมาก สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ น้ำข้นๆเลยพี่น้องเอ้ย น้ำข้น สีสันน่าทานมากพี่น้อง แกงอ่อมปลาไหลพี่น้องเอ้ยใส่แฟง ใส่ข้าวคั่วหอมหอมใส่แมงลัก แซ่บแซ่บ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมมาขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำเรือกัน ทุกคนทุกคน มาพี่น้องแซ่บๆน้ำพี่อ้วน วันนี้ได้อ่อมปลาไหลพี่น้องเอ้ยแกง โอ้ พี่น้องเอ้ย เนื้อปลาไหลแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำพี่อ้วนเลย ร้อนๆ อืม อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เข้ากันดีเลยเลยพี่น้อง ใส่ฟักเนี่ย แซ่บๆข้าวคั่วร้อย อาหารคำพี่อ้วนวันนี้ พี่น้องเอ้ย เนื้อปลาไหลเขาจะอร่อยมากเลยแหละพี่น้องเอ้ย ร้อนเนาะพี่น้องนะ อืม อืม พี่น้อง โอ้ยเนื้อปลาไหล สองตัวโลพี่น้อง อันนั้น อืม อืมเยี่ยม อืม อืม ปลาไหลดำนัวเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 ร้อน อืม อืมจับ ผู้เฒ่าอย่างมักเลยพี่น้องเลย ผู้เฒ่าอย่างมักเลย เนื้อปลาไหลเนื้อลุยๆเลยพี่น้องเอ้ยครับ เมนูนี้ก็ถือว่าเด็ดอีกเมนูหนึ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> เยี่ยม พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยครับลาละครับอย่าเก็บอย่าจุดเด้อเราลำด้วยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม